มัน อะไรโอ๊ยมันไปไหนแล้ว เอ้ยมันทำได้รูปนี่เอ้ย เดี๋ยวนะเอ้ย เบเกอร์อะไรเบเกอร์ไม่เอา โอ้โหมันพิมพ์โอ้โหอะไรเนี่ย เออเออเออ เข้าไป มันเข้าไปไหนแล้ววะ เอา อย่าบอกนะว่ามันไปในสายชาร์จแบตโทรศัพท์ เข้าไปในโทรศัพท์เหรอ ส้มอยู่ไหน ก็ไม่เห็นมี อยู่ไหน มันอยู่ไหนอะ โอ้ยมันแอบ นี่ทำลายให้หมดนี่ทำลาย มันเข้าไปในโน้ต เอามันทิ้งโน้ตทิ้งด้วย พังไม่เหลือแต่ซะอุ้ย อุ้ย หายหมดทุกอย่างเลยอุ้ย แกอยู่ไหนไอ้ส้ม911วัด ไม่เอา อย่า แกคิดว่าแกจะหนีกันได้เหรอไอ้ส้ม อะไรเนี่ยโอ้มาเล่นคุกกี้ได้ด้วยโอ้มาเล่น อุ้ยแกไปไหน เนี่ยมานี่ นี่เอา อะไรวะเฮ้ยกดไม่ได้ กด มันอยู่ไหน แกอยู่ไหน แล้วเขามีอะไรเนี่ย โอ้โหมันมาต่อย ไม่เอาอย่า ฮ่าฮ่า โดนฉันเล่นแล้ว นี่พังไปหนึ่งที พิมพ์มาเรื่อย ตรงนี้แหละ อุ้ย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  กินไปเรื่อยๆเย้จะมีปีกแล้วไป ลุยจัดการมา หยุด นายพูดเหรอ พิมพ์ไป ไม่ แล้วทำไม โอ้ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเป็นฉากนี้ stickfight.com เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะมันเจ้าส้ม เฮ้ยสวัสดีพี่ส้ม เฮ้ย เดี๋ยว นายเริ่มใหม่เหรอ โอเคก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจบไปยังเนี่ย ว่าไป ยังไม่จบยังไม่จบลืม มันจบแล้ว เออวาดนะ เออวาด วาดตามใจนึกนายเลย วาดไป วาดวาดวาดนี่วาดเลยนะอารามวาดอย่างนี้แหละ ดี แล้วก็วาดนี่ต่อ ในสุดมันก็เสร็จแล้วก็ทำแล้ว ได้เวลากลับแล้ว ไป พวกนี้ก็ต่อยกันเหมือนเดิมนะ เอ้ยเย่ สีส้มมาแล้ว ไปกันไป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  เหลืองมาแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ เย้ ท่านผู้ชมเจ๋งมาก จบ แล้วก็ไปกดติดตามช่องอาราเบเกอร์แล้วก็kirbyzazaname ด้วย จบ บริบูรณ์